สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดนิเวศธรรมประวัติตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาด้านทิศใต้ตรงข้ามกับพระราชวังบางปะอินก่อนสร้างวัดบริเวณนี้มีความสัมพันธ์เพราะเคยเป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินหลายพระองค์สืบมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดขึ้นปี สองพันสี่ร้อยสิบเก้า แล้วเสร็จปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นพระอารามสำหรับทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเมื่อเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับที่พระราชวังบางปะอิน ตลอดจนมีพระราชประสงค์ที่จะบูชาพระพุทธศาสนาและเพื่อให้อาณาประชาราษฎร์ชมเล่นเป็นของแปลกยังไม่เคยมีในพระอารามอื่นและเป็นของมั่นคงถาวรสมควรเป็นพระอารามหลวงในหัวเมืองด้วยมีพระราชดำริว่าศาสนาไม่ได้อยู่ที่อิฐปูนการสร้างวัดในพุทธศาสนาไม่มีข้อบังคับว่าจะต้องสร้างเป็นรูปอย่างไร วัดมีรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบโกธิกศิลปะสมัยกลางของยุโรปทั้งกำแพงซุ้มประตูหอระฆังศาลาการเปรียญหมู่กุฏิอาคารทุกหลังโดยเฉพาะพระอุโบสถของวัดมีโดมหอคอยปลายแหลมตามอย่างของโบสถ์ในคริสตศาสนา บริเวณยอดโดมมีหอนาฬิกาและระฆังชุด เหนือขึ้นไปประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธ นฤมลธรรมโมภาสเป็นพระประธานออกแบบโดยพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐวรการผสมผสานศิลปะแบบประเพณีนิยมกับ บริเวณชุกชีที่ประดิษฐประธานก็มีลักษณะเหมือนที่ตั้งไม้กางเขนในโบสถ์ ช่องหน้าต่างเป็นหน้าต่างโค้งและเมื่อหันกลับมองบนฝาผนังด้านหน้าของพระประธานจะเห็นพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเครื่องต้นประดับด้วยกระจกสี จากนั้นเสด็จออกไปยังมณฑลพิธีถวายผ้าป่าหน้าพระอุโบสถทรงรับผ้าไตรจากหม่อมราชวงศ์ดำรงดิษฐ์ดิศกุลทรงพาดผ้าไตรระหว่างพระกรแล้วประนม ทรงกล่าวคำ ป่าเพื่อนำปัจจัยไปทำนุบำรุงพระอารามทรงวางผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้า พระราชวชิระสารสุธีอเนกมนุนโยเจ้าอาวาสวัดนิเวศธรรมประวัติพิจารณาผ้าป่า วัดแห่งนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกายมีพระสงฆ์จำพรรษา ยี่สิบเอ็ด รูปสามเณร หนึ่งร้อยสิบหก รูป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามและวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเขตพระนคร วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่สี่ทรงสถาปนาขึ้นตามโบราณราชประเพณีว่าด้วยการสร้างวัดประจำพระนคร ตั้งอยู่ใกล้พระบรมมหาราชวังนามวัดมีความหมายว่าวัดที่พระเจ้าแผ่นดินทรงสร้าง ทั้งนี้ทรงวางแผนก่อสร้างและกำหนดศิลปกรรมในวัดด้วยพระองค์เองสถานที่สำคัญได้แก่พระวิหารหลวงหลังคาลดซ้อนกันสองชั้นแบบไทยประเพณีหลังคามุงกระเบื้องกาบูเคลือบสีส้มอมน้ำตาลอย่างกรุงศรีอยุธยา ประดับหินอ่อนสีเทาขาวจากเกาะสีชังมีพระพุทธสีหังคปฏิมากรเป็นพระประธานพระวิหารหลวง ด้านหน้าบุษบกเหนือรัตนบัลลังก์ประดิษฐานพระนิรันตรายมีความหมายว่าปราศจากอันตราย ภายในพระวิหาร ฝาผนังภาพเทพชุมนุมในหมู่เมฆสีฟ้าพระราชพิธี สิบสอง เดือนและภาพจำลองเหตุการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคาในพระบรมมหาราชวัง ภายหลังพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินแล้วเสร็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทอดพระเนตรนิทรรศการการอนุรักษ์บานประตูหน้าต่างประดับมุกศิลปะญี่ปุ่นในประเทศไทยที่วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามร่วมกับสถาบันวิจัยมรดกทางวัฒนธรรมแห่งชาติกรุงโตเกียวและกรมศิลปากรจัดขึ้นเนื่องในวาระครบ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีแห่งการสถาปนาพระอาราม ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ทราบถึงความเป็นมาของการอนุรักษ์บานไม้ประดูประดับมุกศิลปะญี่ปุ่นภายในพระวิหารหลวงวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นงานประดับมุกชั้นสูงของญี่ปุ่นยุคเมจิอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สั่งทำขึ้นจากเมืองนางาซากิจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ ชิ้น และเพื่อสานสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและญี่ปุ่นผ่านงานศิลปกรรมที่ทรงคุณค่าให้เกิดความภาคภูมิใจ การอนุรักษ์ศิลปกรรม กว้างยิ่งยิ่งขึ้นไป จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิต วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารเดิมชื่อวัดแหลมหรือวัดไทรทองไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใด จนในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิพิธโภคภูเบศรเป็นผู้บัญชาการกองทัพในส่วนการรักษาพระนครในคราวกบฏเจ้าอนุวงศ์ทรงก่อตั้งกองบัญชาการบริเวณวัดแหลมนี้เมื่อปราบกบฏเสร็จสิ้นทรงร่วมกับพระอนุชาและพระกนิษฐาเจ้าจอมมารดาเดียวกันสี่พระองค์บูรณปฏิสังขรณ์วัดแหลม และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชได้พระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรมีความหมายว่าเป็นวัดของเจ้านายห้าพระองค์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้สร้างสวนดุสิตจึงทรงทำผาติกรรมสถาปนาวัดขึ้นใหม่โดยรวมวัดดุสิตหรือวัดดุสิตารามที่อยู่ใกล้กันพระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม และมีพระราชดำริให้วัดแห่งนี้เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมสำหรับมหานิกายให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ทั้งทรงสร้างเสนาสนะภายในพระอารามเช่นพระอุโบสถ พระที่นั่งทรงผนวดพระที่นั่งทรงธรรมและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระพุทธชินราชและอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานพระอุโบสถที่ออกแบบอย่างงดงามโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ปัจจุบันมีพระธรรมวชิราธิบดีเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุสงฆ์เจ็ดสิบสองรูปสามเณรสิบรูปรวมแปดสิบสองรูป สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบรรยายเรื่องการเกิดโรคมะเร็งพระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สามคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณชั้นสิบอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ ทรงบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็งหรืออองโคจิเนซิสพระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สามคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามร้อยยี่สิบ คนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ต่อเนื่องเป็นครั้งที่สาม ในหัวข้อการควบคุมการเพิ่มจำนวนเซลล์และการเกิดเซลล์ตายและเมตาบอลิซึมของเซลล์มะเร็งซึ่งมีวัฏจักรหรือวงจรการแบ่งตัวของเซลล์ออกเป็นสี่ระยะแต่ละระยะจะมีจุดตรวจสอบและควบคุมความถูกต้องในคุณภาพการทำงานของเซลล์ ซึ่งปกติแล้วร่างกายจะเป็นตัวควบคุมความสมดุลและความเหมาะสมหากเกิดความผิดปกติก็จะสามารถกลายเป็นมะเร็งขึ้นได้จึงจำเป็นต้องมีกระบวนการปรับเมตาบอลิซึมด้วยปฏิกิริยาต่างๆเพื่อช่วยรักษาสมดุลในร่างกาย ส่วนกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์เป็นกุญแจไปสู่การรักษาในอนาคต ปัจจุบันมีการใช้เทคนิคการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงและแสดงออกของยีนต่างๆโดยสามารถแยกความแตกต่างของมะเร็งแต่ละชนิดในระดับยีนได้ทำให้วงการแพทย์มีการพยากรณ์โรคได้แม่นยำสามารถเลือกแผนการรักษาและยาได้ตรงกับโรค หนึ่งในนั้นคือการพัฒนายากลีเวกหรือยาอีมาทินิบที่รักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดชนิดเรื้อรังซึ่งเป็นยาตัวแรกที่พิสูจน์ให้เห็นความสำเร็จของหลักการในการรักษามะเร็งแบบมุ่งเป้า ด้วยการใช้ข้อมูลพันธุกรรมที่จำเพาะมากของมะเร็งมาพัฒนาหาแนวทางการรักษานำไปสู่ความก้าวหน้าทางการแพทย์ด้านโรคมะเร็ง และในขณะนี้มีการค้นพบการรักษาแนวใหม่ในผู้ป่วยมะเร็งทางระบบเลือดด้วยเซลล์บำบัด ซึ่งอาศัยหลักการทางภูมิคุ้มกันโดยการนำเม็ดเลือดขาวชนิด ทีเซลล์ของผู้ป่วยมาดัดแปลงพันธุกรรมจนได้นวัตกรรมที่เรียกว่า คาร์ ทีเซลล์ เป็นความก้าวหน้าล่าสุดในการพัฒนาการรักษาแนวใหม่พบว่าได้ผลดีในผู้ป่วยมะเร็งทางระบบเลือดที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาใดๆสูงถึง ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ได้รับการยอมรับจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาให้ใช้ในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองและเม็ดเลือดขาวบางชนิดทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ หากแต่ยังเกิดผลข้างเคียงในกลุ่มผู้ป่วยดังกล่าวอยู่ และในปัจจุบันมีการค้นคว้า รักษาและกระบวนการยับยั้งการเกิดผลข้างเคียงเพื่อให้ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในอนาคตมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหก มหาวิทยาลัยแห่งความสุขสร้างคนสร้างปัญญาเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นและสังคมไทยอย่างยั่งยืนเป็นต้นแบบการพัฒนาในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงใช้องค์ความรู้วิชาการเข้าพัฒนาเชิงพื้นที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษา สิบ โครงการหลัก ห้าสิบสาม โครงการย่อยใน สองร้อยสิบสี่ บ้าน สี่ร้อยห้าสิบสาม ครัวเรือน อีก เก้าสิบสี่ โรงเรียนในจังหวัดอุบลราชธานีเกิดผลลัพธ์เป็น รายการทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละสิบ องคมนตรีได้ฟังสรุปการยกระดับกระบวนการผลิตครูตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏ เน้นผลลัพธ์ที่เกิดกับนักศึกษา และเยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพหลักสูตรวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายของคณะวิทยาศาสตร์ที่ได้รับความไว้วางใจจากหน่วยตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานี ให้ออกแบบหลักสูตรเพื่อป้องกันการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการฝึกทางร่างกาย และหลักสูตรการแพทย์แผนไทยของคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก บูรณาการหลักสูตรร่วมกับชุมชนเพื่อยกระดับให้แพทย์แผนไทยเป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับสากล
อะไรที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีอะไรที่มีไกลทัศน์ที่ดีก็ในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
กรมวังผู้ใหญ่ตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเรือนจำจังหวัดสุโขทัยและโรงพยาบาลสุโขทัย พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาในฐานะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เรือนจำจังหวัดสุโขทัยซึ่งได้รับรางวัลเรือนจำดีเด่นระดับประเทศอันดับที่สามระดับดีกลุ่มเรือนจำขนาดเล็กในการประกวดเรือนจำดีเด่นราชทัณฑ์ปันสุขประจำปี สองพันห้าร้อย เข้าร่วมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเพื่อสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ประธานที่ปรึกษาโครงการและสนองพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาองค์ประธานกรรมการโครงการ ในการยกระดับการดูแลสุขภาพผู้ต้องขังให้ได้รับการรักษาพยาบาลเท่าเทียมกับบุคคลภายนอกตามหลักสิทธิมนุษยชนเมื่อพ้นโทษจะได้มีสุขภาพแข็งแรงเข้าสู่สังคมและประกอบอาชีพสุจริต ปัจจุบันมีผู้ต้องขัง หนึ่งพันสี่สิบสอง คนโรงพยาบาลไทยเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย เรือนจำได้จัดทำห้องกักกันโรคติดเชื้อทางอากาศเองฝีมือผู้ต้องขังซึ่งแพทย์และวิศวกรของโรงพยาบาลออกแบบให้มีฐานข้อมูลเพื่อใช้เฝ้าระวังผู้ต้องขังตั้งแต่แรกรับทุกราย จัดทำแผนระบบบริการสาธารณสุขพื้นฐานสำหรับผู้ต้องขัง กับสาธารณสุขจังหวัดและโรงพยาบาลตามกลุ่มวัยเช่นกลุ่มผู้ต้องขังแม่และเด็กกลุ่มผู้ต้องขังสูงอายุและกลุ่มผู้ต้องขังติดเตียง มีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ ห้าสิบแปด คน การดำเนินงานตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำให้ผู้ต้องขังเข้าถึงบริการสาธารณสุขครบทุกมิติทั้งการส่งเสริมป้องกันรักษาและฟื้นฟู กรมระวังผู้ใหญ่เน้นย้ำเรื่องการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตผู้ต้องขังผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์และการช่วยเหลือเด็กติดผู้ต้องขังหญิงเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่และการเลี้ยงดูตามหลักมนุษยธรรม ช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขโรงพยาบาลสุโขทัยซึ่งจัดแพทย์ออกตรวจที่เรือนจำทุกเดือนและมีแพทย์ติดตามอาการผู้ต้องขังผ่านระบบบริการตรวจจิตเวชทางไกลหากต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจะได้รับการตรวจรักษาอย่างรวดเร็วผ่านช่องทางพิเศษ ปัจจุบันมีผู้ต้องขังขึ้นทะเบียนสิทธิประกันสุขภาพถ้วนหน้ากับโรงพยาบาล เก้าร้อยเก้าสิบสาม คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าสอง
เป็นซินโดรมนะคะ แล้วก็วันนี้
สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ยังชีพพระราชทานไปมอบประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำปางและลำพูน ที่หอประชุมเทศบาลเมืองเขรางนครจังหวัดลำปางสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยอัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของยังชีพพระราชทานจำนวน แปดร้อย ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดลำปางเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น สถานการณ์อุทกภัยจังหวัดลำปางส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มเกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง ปัจจุบันจังหวัดลำปางร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนเพื่อให้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขโดยเร็วแล้ว ที่หอประชุมเทศบาลตำบลริมปิงจังหวัดลำพูนโปรดให้รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของยังชีพพระราชทานจำนวน เจ็ดร้อย ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เผชิญกับวิกฤตอุทกภัยครั้งรุนแรงจากสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมอาคารบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์ซึ่งได้รับการได้รับพระกรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่ผู้ประสบอุทกภัยเป็นล้นพ้น ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดพิธีทำบุญถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์สืบสานพระปณิธานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ลักษณราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ผู้ทรงก่อตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความทุกข์ทรมานของผู้ป่วยจากโรคมะเร็งโดยเฉพาะผู้ป่วยในถิ่นทุรกันดารให้ได้เข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพและยกระดับการรักษาโรคมะเร็งของไทยให้ทัดเทียมนานาประเทศ ต่อมามีพระดำริให้ขยายการรักษาโรคไปครอบคลุมในทุกโรค โอกาสนี้คณะผู้บริหารได้มอบกระเป๋ายาพระราชทานให้กับคนไข้ณหอผู้ป่วยด้วย คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีประชาชนและคณะบุคคลนำแจกันดอกไม้มาถวายหน้าพระรูปและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิสภาสถาปนิกสภาสมาคมสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติสมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ ครอบครัวจอมพลถนอมท่านผู้หญิงจงกลกิติขจร สมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกาในพระบรมราชูปถัมภ์องค์การบริหารส่วนตำบลทรงขนองจังหวัดสมุทรปราการหมู่ยุวกาชาดโรงเรียนสุเหร่า ลำรีจังหวัดนนทบุรีวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก ลงนามถวายพระพรได้ที่ห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ สำนักหนึ่งชั้นตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานี มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที ตามที่ได้เกิดอุบัติภัยบ่อยครั้งในประเทศไทยและส่งผลกระทบต่อราษฎรจำนวนมาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานมูลนิธิชัยพัฒนาจึงทรงนาโปรดกระหม่อม ชัยพัฒนาจัดตั้งบูรณะฟื้น ภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติภัยในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยได้อย่างทันท่วงที ขอเชิญร่วมแบ่งปันและฟื้นฟูผู้ประสบอุบัติภัยพร้อมกับมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยการบริจาคสมทบมูลนิธิชัยพัฒนาชื่อบัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง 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 เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง ธนาคารทหารไทยธนชาติบัญชีกระแสรายวันสาขาสนามเสือป่า ผู้บริจาคจะได้สิทธิลดสิทธิลดหย่อนภาษีทวีคูณสองเท่า รายละเอียดเพิ่มเติมโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า ถึง แปด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
นิวเจริญพารา